เอาแล้วโซเชียลขุดคลิปก๊อตโบเห็นแล้วแห่ย้ายข้างเข้าใจฝ่ายชายสุดๆ เรียกได้ว่าเลิกกันแบบฟ้าผ่าปิดฉากรัก สิบ ปีค่ะ ระหว่างก็อตจิรายุและโบเบญจวรรณทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับช็อกไปตามๆกันนะคะ ซึ่งหนุ่มก๊อตก็ถูกดราม่าทัวร์ลงสนั่นโซเชียล หลังชาวเน็ตได้อ่านข้อความที่น้องสาวก๊อตทักถามค่ะ ล่าสุดโซเชียลก็มีการขุดคลิปนะคะ และแห่แชร์โมเมนต์เก่าๆ ในวันที่ทั้งคู่ยังคบหาดูใจกันอยู่ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่หนุ่มก๊อตกำลังกินซาลาเปา และนำตะเกียบของตัวเองคีบซาลาเปาจะมาป้อนสาวโบ ซึ่งสาวโบก็ได้พูดขึ้นมาว่า อุ๊ย ทุเรศ เอาตะเกียบที่ you กินแล้วมา ไม่เอาแล้ว ด้านหนุ่มก๊อตก็คีบซาลาเปาเข้าปากตัวเองทันที สาวโบก็พูดต่อว่า I don't like you ทุเรศมาก ซึ่งจากคลิปนี้เองนะคะ งานนี้ชาวเน็ตแห่ย้ายข้างค่ะ ออกความเห็นกันว่า ผู้หญิงเยอะ โอเค ฉันถึงบางอ้อและ จุกมาก อึ้งมาก แรงมากนะ เนี่ยดูออกเลยว่ายิ้มกลบเกลื่อน ใกล้กันจนดูแคลนผู้ชาย เคยพูดไว้ที่ตีสิบ คนที่เป็น introvert เวลารักคือรักสุดๆ คิดมากในทุกคำพูดและการกระทำของอีกฝ่าย จะเก็บสะสมเรื่อยๆ จนวันหนึ่งระเบิดทีเดียวแล้วไปเลย จุกอยู่นะคำพูด บางทีเราตั้งใจจะให้เจอแบบนี้ก็จุกอกเลย รายละเอียดที่เยอะเกินไป คำพูดบางอย่างอาจสะสม เข้าใจก๊อตแล้วคนเราคบกันรักกันใช้ของร่วมกันได้ ในบางอย่างเป็นต้นค่ะ